สมุทรสงครามอันนี้น่าตกใจคุณผู้ชมฮะเป็นคุณแม่ใช่ไหมซึ่งเขาขับรถมาเพราะเขาเพิ่งจะรับลูกเขาเนี่ยออกมาจากโรงพยาบาล
ค่ะ อืม ค่ะ
ระหว่างทางกำลังขับรถมาจากสตูลแล้วก็มาถึงแถวเพชรบุรีปั๊มน้ำมันระหว่างที่กำลังแวะปั๊มก็ไปเขย่าตัวลูกชายบอกเป็นยังไงลูกพอลูกเพิ่งออกจากโรงพยาบาลปรากฏว่าลูกตายฮะแม่ไม่รู้จะทำยังไงฮะเอ้าลูกตายในรถสุดท้ายก็เลยต้องขี่รถเอาศพลูกมาพบกับตำรวจใช่ไหมนี่คือสภาพรถ
ค่ะ
ปิกอัพอีซูซุส่วนในรถมีศพคุณจิรพันธ์ซึ่งตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงอยู่ในรถ
ค่ะ อืม
นี่ฮะขอเปิดเสียงบรรยากาศขึ้นมาสักนิดหนึ่งด้วยนะฮะ นี่ เจ้าหน้าที่อะไรต่างๆเขาก็งงเหมือนกันนะฮะนี่ฮะ โดยเหตุการณ์ครั้งนี้ต้องเล่าปฐมบทก่อนคือคุณแม่สิริพักษ์เนี่ยคุณผู้ชมฮะคือก่อนหน้านี้ลูกเขาป่วยแล้วก็เอาไปรักษาตัวที่สตูลจริงๆเนี่ยเขาจะต้องขี่ออกจากทางภาคใต้แล้วเห็นบอกว่าจะกลับไปอยู่ที่พื้นเพของเขาคือจังหวัดอะไรนะเม
สุรินทร์ค่ะ บ้านที่สุรินทร์
สุรินทร์ เพราะฉะนั้นพอขับมาถึงเพชรบุรีเนี่ยเห็นบอกว่าไงลูกตาย
ใช่
หลังจากนั้นก็เลยต้องขับรถต่อมาเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ ก็คือทำอะไรไม่ถูก ก็เลยกะกะจะหาโรงพยาบาลสักแห่งที่จะแวะ
อืม
แต่ไม่รู้จะแวะที่ไหน จนไปเจอกู้ภัยค่ะ ก็คืออาคารหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างเบญจธรรมสมุทรสงครามอยู่พระรามสอง
อืม
ก็เลยไปขอความช่วยเหลือกู้ภัยก็เลยพาไปแจ้งความที่สภ.เมืองสมุทรสงคราม
ดูผังเส้นทางการที่แม่ขับรถเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาศพลูกเนี่ยนะฮะมาส่งเจ้าหน้าที่มาจากการที่รับลูกจากโรงพยาบาลสตูลและอย่างที่บอกก็คือแถวเพชรบุรีปั๊มน้ำมันลูกน่าจะสิ้นลม
ค่ะ อืม
คืออย่างนี้ด้วยความเคารพนะ
ค่ะ
คือผมก็เข้าใจว่าบางทีคนแก่เขาเปิด Google Map ไม่เป็นเพราะว่าคุณผู้ชมดูตามผังเลขสองจุดที่ลูกตายแม่อยู่กับศพลูกเนี่ยเป็นชั่วโมงนะฮะแล้วขี่รถต่อมายังเลขสามจนกระทั่งมาเจอกู้ภัย
อืม
เลยบอกว่ากู้ภัยลูกเสียชีวิต
ค่ะ
นี่ฮะหลังจากนั้นกู้ภัยเขาก็งงบอกเอ้าแม่แล้วทำไมไม่เอาลูกแวะเข้าโรงพยาบาลข้างทางทำไมขับรถต่อมาได้อีกร้อยกิโลเนี่ยนะฮะแม่บอกแม่ไม่รู้โรงพยาบาลอยู่แถวไหนแม่ก็ตะเวนรถพร้อมกับศพลูกไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมฮะจนกระทั่งมาจอดแถวแถวสมุทรสงครามเจอกู้ภัยแต่ปลายทางของเขาเนี่ยจะกลับไปสุรินทร์ยังไม่ถึงไอ้เลขสี่เนี่ยคือตัดทิ้งเลย
ใช่ ค่ะ
เจอเจ้าหน้าที่ก่อนล่าสุดเนี่ยเราก็เลยถามคุณแม่เพราะว่าเดี๋ยวย้อนกลับไปฟังเสียงแม่สักนิดหนึ่งนะฮะบอกแม่แล้วลูกป่วยเป็นอะไรคุณแม่เล่าให้ฟังงี้คือลูกชายเนี่ยแกล้มที่มาเลแล้วหลังจากนั้นเอามารักษาที่สตูลปรากฏก็คิดว่าลูกหายก็เลยรับจากสตูลเพื่อจะกลับอีสาน ลูกน็อกคาปั๊มน้ำมันเห็นบอกว่าก่อนลูกจะน็อกเนี่ยนะตอนนั้นลูกแน่นิ่งตัวแข็งทำอะไรไม่ถูกพยายามหาโรงพยาบาลจะแวะพาร่างลูกเข้าโรงพยาบาล หาไม่ได้ฮะ คือเอาจริงบางคนถ้าเราใช้ Google Map ใช่ไหม
อืม
เราอาจจะบอกเฮ้ยเราต้องรู้ดิว่าอยู่แถวไหนแม่ไม่รู้ฮะเลยขนศพตะเลงเขาเรียกอะไรนะแบกกันมาอย่างเงี้ยกับศพลูกฟังเสียงแม่เปิดใจก่อนฮะ
ค่ะ
พูดแต่ว่าเขาหิวแต่น้ำก็เลยถามเขาว่ากินน้ำไหมเขาก็พยักหน้ากินกินก็ให้กินน้ำก็ปอกส้มให้แกกินลูกนึงเขาว่ากินส้มเขาว่าเขา เขาก็เลยกินพอกินเสร็จเราว่าเอ้ยลูกหนาวเขาว่าฝนมันตกด้วยเนาะเพราะว่าผ้าห่มผ้านอนนะนอนแม่ก็ง่วงนอนเหมือนกันแม่แม่อยากนอนแม่เมื่อคืนไม่ได้นอนทั้งคืนหนูกวนเขาว่า
แล้วก็พอมาถึงกันเพชรบุรีใช่ไหม
ใช่
เขาเขาเขามีอาการยังไงครับลูกเรา
ก็
เราทำ
คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้ก่อน
ค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าตอนแรกก็อยู่โรงพยาบาลเพราะเขาล้มมาเลแล้วส่งมาสตูลสตูลเองเนี่ยแม่ก็ไปรับลูกออกมาแล้วเขาบอกว่าระหว่างทางลูกอาจจะอ้วก
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็มาตายกลางทาง
ค่ะ
คือที่น่าสงสารเลยถ้าเขาใช้โทรศัพท์ไม่เป็นเนี่ยเข้ากับหาโรงพยาบาลไม่เจอและต้องอยู่กับศพลูกเนี่ยเป็นชั่วโมงนะฮะล่าสุดมันมีวงจรปิดจริงๆเป็นนาทีที่แม่เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะขับแล้วแบกศพลูกไปด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ตอนนั้นอะรู้แล้วว่าลูกเสียชีวิตจากปั๊มน้ำมันที่เพชรบุรี
นี่นี่นี่ฮะ
อันนี้มาจอดที่อาคารกู้ภัยเนี่ยนะคะ
โอ้ย
เพื่อที่จะเข้าไปแจ้งกู้ภัย มีการจอดแล้วคุณแม่เนี่ยก็เดินลง้ไป
โอ ย
คือคุณจิรพันธ์ก็เหมือนเสียชีวิตอยู่ในในรถแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ในรถ
แล้วคุณแม่ก็เลยแวะที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างเบญจธรรมสมุทรสงคราม
นี่ไปตามกู้ภัยมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับตัดภาพไปที่คุณแม่เลยหลังจากเกิดเรื่องวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยตามไปถึงสุรินทร์เพราะสุดท้ายเขาต้องย้ายศพลูกชายเนี่ยนะฮะไปที่สุรินทร์เดิมทีจะเอาไปรักษาตัวต่อที่สุรินทร์สุดท้ายกลายว่าต้องจัดงานศพให้กับลูกวันนี้คุณแม่เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ได้นั่งคุยกับแม่อีกรอบหนึ่งเนี่ยนะฮะเราก็ถามบอกแม่แล้วลูกไปทำงานมาเลเนี่ยเห็นบอกตอนนั้นล้มยังไงเหรอทำไมอาการหนักเหลือเกินแม่บอกว่าตอนลูกไปทำงานที่นั่นเนี่ยหัวหน้าผากกระแทกพื้นแล้วลูกอาเจียนมาเลก็เลยส่งมาที่สตูลเมื่อวานเนี่ยตัวเองก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเอาลูกกลับบ้านดีกว่าคือที่สุรินทร์ก็เลยไปรับลูกระหว่างทางลูกบ่นหิวน้ำลูกบ่นหนาวจนแวะปั๊มน้ำมันแล้วสุดท้ายลูกก็แน่นิ่งยอมรับนะฮะว่าตัวเองไม่รู้จะพาศพลูกไปไหนก็ขับมาเรื่อยๆจริงๆมันมีคำถามไงว่าแม่ทำไมไม่แวะโรงพยาบาลข้างทาง
อืม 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 อืม
เพราะแม่ก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันเนี่ยนะฮะ ลองฟังเสียงคุณแม่เปิดใจหน่อยศพเพิ่งถึงเลยนะฮะที่สุรินทร์เมื่อกี้นี้
เขาบอกเขาว่าเนาะก็กลับบ้านดีใจไหมแม่พากลับแล้วนะ กลับไปรักษากันอยู่ที่สุรินทร์ไปหาน้องบ่นว่าคิดถึงน้องไม่ใช่เหรอ เขาก็บอกเขาก็มองหน้าเขาก็ยิ้ม เขายิ้มแล้วก็งั้นก็เลยให้นั่งเบาะหน้าทำให้นอนก็นั่งมาด้วยกันข้างหน้าหมดเลยว่าฝนตก เพราะว่ามืดฝนตก ตอนที่จะออกจากนั้นแล้วทีนี้เขาก็ กินให้กินน้ำกินอะไรแกก็กินกินส้มปอกส้มอะไรก็กิน แกก็ไม่มีอาการอะไรนะก็นอนปกติมันด้วยกันเงี้ย เออก็เขาก็ไม่ได้พูดอะไร เข้าตรงปั๊มตรงเพชรบุรีพอดีแถวๆนั้นพอดีก็เลยว่าโอ๊ยเข้าเข้าห้องน้ำน่ะพากันเข้าห้องน้ำก่อนหาของอะไรกินคราวนี้ก็เลยปลุกลูกไงบอกว่าต้องต้องถึงเนี่ยจะเข้าห้องน้ำไหม แม่จะพาลงไปแม่จะไปเอาอะไรไหมกินอะไรไหมในเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยซื้อมาให้กิน พอไปจับดูน้องเขาก็ไปแล้ว รู้สึกตัว นั่นแหละ ก็ประมาณตีสี่นั่นแหละ
คุณผู้ชมครับวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยนะฮะคุณอนุวัฒน์แกก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับบอกว่าเอาจริงเป็นไปได้แหละว่าแม่คงจะตกใจจริงๆถึงขับต่อมาอีกร้อยโลกับศพลูกเนี่ยนะฮะเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ตอนที่เจอเนี่ยตัดภาพกลับไปตอนที่เขาเข้าไปช่วยหน่อยสิฮะขวามือเพราะคุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนเจ้าหน้าที่ไปช่วยก็ถาม
ค่ะ อืม อืม
บอกเอ๊ะศพมันเริ่มจะแข็งๆแล้วนะแม่แล้วแม่แบกศพลูกมาได้ยังไงตั้งไกลเขาตื่นตระหนกและที่สำคัญก็คือก่อนที่แม่จะจอดข้างทางเนี่ยนะตามวงจรปิดที่เราได้มาเนี่ยเขาโทรศัพท์ไปหาสามีเขาด้วยนะ
อืม ค่ะ
สามีเป็นคนแนะนำบอกแม่ ให้จอดข้างทางเลยแถวนี้มันมีกู้ภัยอยู่เขาก็เลยจอดกู้ภัยก็เลยถึงได้เข้าไปเก็บศพ
อืม อืม
ไม่อย่างนั้นแม่อาจจะขี่รถเนี่ยนะฮะกับศพลูกไปสุรินทร์แล้วนะฮะ
อืม
ลองฟังเสียงกู้ภัยหน่อยฮะ
คือตัวเนี้ยผมคิดว่าแกนะอาจจะไม่รู้ขั้นตอนขั้นตอนคือต้องทำยังไงครับคือมันด้วยความตกใจน่าจะตกใจแล้วก็ระหว่างนั้นโทรไปที่ปลายสายน่าจะเป็นพ่อในปลายสายโทรให้คำแนะนำว่า ให้ขับรถมาที่มูลนิธิ เพื่อเพื่อให้เขาดูอีกทีว่าน้องเสียชีวิตแล้วหรือไม่หรือว่ายังไงหรือว่าถ้าเสียชีวิตแล้ว ต้องต้องการคำแนะนำแบบไหนคือต้องการให้มูลนิธิชี้แจงว่าต้องทำอย่างไรบ้างคือเขามันคงจะไม่รู้ครับ ก็คือไม่มีพิรุธครับก็คือมีใบส่งตัวครับใบส่งตัวจากโรงพยาบาลสตูลระบุระบุการระบุสาเหตุคือโรค ประจำตัวของของน้อง
เพราะฉะนั้นแสดงว่ากู้ภัยกำลังบอกว่าแม่ไม่มีพิรุธเพราะมีใบส่งตัวลูกจากโรงพยาบาลสุรินทร์จะกลับไปยังโรงพยาบาลบ้านเกิดเออขออภัยโรงพยาบาลสตูลจะกลับไปที่สุรินทร์จริงๆนี่ฮะอ้าวจบฮะเพราะฉะนั้นคนไม่รู้ก็คือไม่รู้เพราะเหตุการณ์นี้เราก็สงสัยว่าโหขับมาได้อยู่กับศพลูก
อืม สตูล ค่ะ อืม ค่ะ
ความสะเทือนใจระหว่างขับอะแม่ต้องแบบสติต้องแข็งมากแล้วไม่รู้จะแวะตรงไหนจริงๆ